ป็นยังไงบ้างหลังที่แบบรายการมาแหละคุณอ,อยากให้ลูกเราเข้าวงการแต่เราไม่อยากให้เข้าอ๋อตอนนี้อยากแล้วครับไมเกวกับการเหตุมไมได้เกี่ยวกับการเลยเพราะว่าก,แก็แฟนๆเขาเยอะเราก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไว้ในตอนแรกไงเราก็รู้สึกว่าแบบอยากให้ลูกไปไปมีชีวิตที่สงบสุขแต่ทีเนี้ยทีเนี้ย ดูเหมือนเขาจะไปได้ดูเหมือนเขาจะไปได้ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าอยากสนับสนุนครับจริงๆทึ่งไหมคะความสามารถน้องนี่คือแบบตั้งวงทีป๊อปเขาเป็นหนึ่ง้าา่่เอย่้ก็วงหนูเหมือนกันก็มีแฟนคลับเหมือนกันในพาร์ทของการเต้นของเราจริงๆแล้วให้ลูกสอนนะครับจริงๆแล้วให้ลูกสอนแล้วก็แบบว่าคือลูกอะเต้นสบายๆเลยแต่ต้องมาเสียเวลาซ้อมพ่อทั้งวันเพช่ยได้คลิปหนึ่ง คือถ้าลูกถ่ายอ่ะคือสิบนาทีเสร็จพอมีพ่อปุ๊บวันหนึ่งหรือหรือสองวันใช่ซ้อมเต้นไม่ถึงงานละเอียดซ้อมเต้นแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จถ่ายแล้วพอซ้อมเสร็จต้องถ่ายเลยนะเพราะอีกวันหนึ่งเต้นไม่ได้แล้วใช่ครับจริงๆด้วยความที่เราเป็นคนจงการอยู่แล้วมีคนติดต่อเข้ามาไหมหรือว่าอยากให้เขาเข้าเองอันนี้เอาเอาแบบว่าข้อมูลอัปเดตเลยนะคือ ก็เริ่มมีจากต่างประเทศมาให้ไปออรดิชันเกาหลีใช่ครับอะไรประมาณนั้นแล้วก็เริ่มมีชายเล่นการแข่งขันใหญ่ๆญญญเรียกตัวไปจากจากเมืองนอกนะแล้วก็ผ่านคนให้มาติดต่อเราซึ่งก็เป็นเรื่องเครียดของทางบ้าน <ทำ S 2> เพราะว่าแบบว่าการที่ลูกยังไม่ลูกยังไม่อยากไป<ม>ก็ก,ก็ก็ตามตามลูกแต่ก,กม็มันความกดดันพ่อแม่คือแบบว่าเราเราจะตัดสินใจให้ลูกผิดไหม ว่าให้ไปหรือไม่ให้ไปมีข้อดีข้อเสียหมดเลยตรงนี้ก็เป็นเป็นภาระทางใจว่าแบบว่ายังไงแต่ซึ่งล่าสุดก็ยังเลือกที่จะเอาความสบายใจลูกก็คือว่าอย่างอย่างไม่ต้องแล้วคีดยนงไยว่าทั้งหมดเยใช่ครทั้งหมดครับแต่โอกาสมันไม่ได้มาให้ทุกคนได้ใช่ใช่เพราะว่าลูกไม่ไปครับผมยังกังวลอะไรครับอ่าหลายเรื่องครับ ความมั่นใจยังไม่เต็มร้อยแต่เราตึงพ่อแม่เชื่อศักยภาพเขานะแต่ความมั่นใจน้องไม่เต็มร้อยแล้วก็ที่สําคัญที่สุดเลยคือใจยังเป็นเด็กความสามารถอาจจะโตแต่ใจยังเป็นเด็กไม่ไม่กล้าที่จะออกจากอกพ่อแม่จริงจริงเราเลี้ยงลูกแบบไหนที่สพอร์ตในด้านไหนบ้างทำให้เขามีวมี้ติสอสบายสบายครับแล้วก็เน้นเน้นกิจกรรมตั้งแต่เด็กะนะแต่ว่าในเรื่องของการเลี้ยงดูเนี่ยเราจะเน้นเป็นเพื่อนลูก เป็นเพื่อนลูกก็คือว่ากล้าคุยทุกเรื่องเพราะถ้าลูกกลับมาจากโรงเรียนลูกจะอยากคุยให้พ่อแม่ฟังทุกเรื่องจะไม่ให้กลัวพ่อแม่จะไม่ให้มีกำแพงที่กั้นระหว่างความเป็นพ่อแม่กับลูกแล้วมีความรับเพราะว่าลูกจะสนิทกับเราเหมือนเพื่อนเราก็เลยเลี้ยงเลี้ยงดูง่ายแต่ทั้วามสนิทกับเราก็เลยแต่งหนีเป็นเพื่อนลูก,กใช่อันนั้นก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์รู้สึกว่าเอ๊ะนี่ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราชอบพ่อพ่อเราก็เป็นเพื่อนในวงเราอะ หลกแล้วสนุกไหมสนุเราชอบไหมหรือว่ายไงเพราะายคนบอกว่าก็สวยอยู่คลิปแรกก็สวนอยู่หลังๆเราพอดูดูคลิปก็เอ๊ะเราก็เราก็สวยอ่ะก็คือชอบตัวเองด้วยใช่แล้วก็รู้สึกกำไรบางวันก็แบบไปเล่นคอนเสิร์ตก็หล่อพอเป็นผู้หญิงก็สวยเออรู้สึกว่าคุ้มแต่แต่งหน้าให้เมียเมียแล้วแต่งเองน่าจะไม่ดีจริงๆเราอยากเดือดก็สั่งคนไหมพ่อกับลูกเราเพราอย่าอันนี้เพื่อความบันเทิงเออ รับชมเพื่อความบันเทิงจริงจริงเรายังห่วงลูกอยู่ไหมครับเห็นในรายการบอกว่าไม่อยากให้ลูกไปไหนเลยสาว์ิตห่วงห่วงในในเชิงพ่อธรรมดาแนะแต่ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นพ่อที่ให้ลูกมีแฟนแบบไม่ใช่ว่าแบบจบมาหาลัยค่อยมีอะไรไม่ใช่คือแบบว่าแค่โตเต็มวัยเป็นสาวก็จะอยากให้มีแฟนตาม,มปกติเพราะ แต่พอถึงเวลาจริงๆเป็นยงไงไม่รู้มันยังไม่ถึงอ่ะมันยังไม่ถึงอ่ะแต่เราบอกว่าอยากให้มีตอนอายุ30ขว่วยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามีจริงๆอ่ะก็กะว่าจะให้เขามีตามไม่ไม่เราคิดถึงเราว่าตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็มีชีวิตจิตใจยังไงก็อยากจะให้มันกลางๆอ่ะทำใจได้ไหมครับลูกสาวสองคนตั้งใจไว้ว่าจะทําใจให้ได้ตั้งใจอีกแล้วใช่แต่ว่าพอถึงเวลามันยากเนาะมันยากเนาะการมีลูกสาว ในการที่จะแบบว่ามีผู้ชายเดินเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ยสอวันนีครับพ่อเยเออหวัดดีหรือหวัดดีครับลูกหรืออือจริงๆเขาบอกไหมเขาอยากแบบว่ามีแฟนเหมือนอองแบบดซเหมือนพ่อเพราะหนลูกสาวหลายบ้านก็จะอยากอยากได้แฟนเหมือนนิสัยเหมือนพ่อเขาพูดอย่างนั้นไหมก็ถ้าเจอผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายพ่อก็อยากจะบอกว่าอย่าไมได้หรอไม่ไปไม่ใช่ดีเลยดีเห็นไหมพ่อก็รักแม่ เราก็แบบยอมทำานนะครับ <_ isa> ก็ดีนะนี่้ก็อยังไงก็ได้ไม่แบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยอะไรแต่ว่าอย่าไปเลือกคนที่แบบทำร้ายจิตใจเราตรงนี้ะแล้วแต่ดวงเขาแล้วแต่สติปัญญาเขาอันนี้เลือกให้ไม่ได้เนาะก็ต้องเราก็ต้องลุ้นขอให้โชคดีนะครับแล้ว,ว่อกมีแฟนกับพาลูกไปสยามคิดว่าไหนหน่าเป็นไปได้กันาไปสยามก่อนดีกว่า อยากฝากบอกนุ่มๆที่จะมาจีบลูกเราเพราะเห็นว่ารูปปรเจกก็มีคนมาคุยแล้วสำหรับนุ่มๆทุกคนนะครับที่สนใจไม่ได้ให้ขายให้ปากเขาไม่ได้เออไม่ใด้มาประโวดรูปฝากฝากว่าเขาเข้ามาจีดอยากจะเข้ามาเป็นแบบว่าชอบหรืออะไรลูกสาวของผม ก็ขอให้ทุกท่านเป็นคนดีของสังคมแล้วค่อยเข้ามาบ้านผมนะครับแล้วก็ผมก็จะรอต้อนรับอยู่ที่บ้านนะครับขอให้ได้เจอกันโชคดีแปลกๆนะดูเก่งๆดูจิกตัวเองอยู่อ่ะโอเคขอบคุณครับครับ